เอาพวกเราอีกทีมา
ก็ ไม่รู้เรื่องแล้ว ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะคือหนู ไม่รู้เรื่องเลยอะ ก็รู้สึกดีใจมากเอาจริงหนู ไม่คิดว่าหนูจะได้รับโอกาสนี้อีกครั้ง ขอบคุณทุกคนมาก ที่แบบไว้ใจหนู
แล่นเรือไปเลย
ก็ขอบคุณมากๆเลยที่ไว้ใจหนูให้หนูได้มีโอกาสอยู่ตรงนี้ต่อ หนูเป็นคนหนึ่งที่พยายามมาตลอดทั้งหมด4 ปีด้วยกันจากคนที่แบบไม่รู้จักคำว่าไอดอลเลย จนแบบว่าวันนี้มาอยู่ในใจของทุกคนได้อะ หนูอยากจะบอกว่าต่อไปนี้หนูจะ ไม่เจ้าชู้แล้ว หนูจะไม่เจ้าชู้แล้วเพราะว่าหนูรู้แล้วว่ารักเดียวของทุกคนเป็นยังไง ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะหนูจะทำให้มันให้ดีที่สุดแบบที่ทุกคน คาดหวังแล้วก็ไว้ใจหนูหนูจะทำมันให้ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้น้อง Summer ครับและนี่คือ center ใน Theme Song ของปี 2024 ครับ เดี๋ยวน้อง Summer อยู่ด้านบนเวทีก่อนนะลูกในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญพี่พีทครับ CEO จากค่าย นะครับผมแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะดูแลน้องๆมาอย่างยอดเยี่ยมตลอดมานะครับเดี๋ยวให้เกียรติมอบดอกไม้แสดงความยินดีให้กับน้อง Summer สักเล็กน้อยครับขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่พีทครับ CEO ผู้ใหญ่ใจดีครับจากค่าย A Lot of Tone ครับ พี่พีทอย่าทำอย่างนี้กับผมได้โปรด ขอร้องอย่าทำอย่างนี้กับผมเสียงปรบมือดังๆให้กับน้อง Summer ครับและเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องๆ Hatobito ทั้ง12 คนเลย